คำถามในการสัมภาษณ์แอร์นะคะ ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอผู้โดยสารลวนลามบนเครื่องบินเนี่ยแล้วแอร์เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่กรรมการเนี่ยมักจะชอบถาม เพราะว่าจะวัดทัศนคติของเราว่าเราจะแบบเฮ้ยมี reaction ยังไง อาจจะแบบตบผัวกลับไปหรือเปล่า เพราะว่าตกใจอะไรประมาณนี้เป็นต้นแต่เราก็ไม่สามารถตอบแบบนั้นได้เนาะเอาเป็นว่าใช่การที่ผู้โดยสารมาลวนลามเนี่ยลวนลามเนี่ยไม่ใช่ลวนรามนะจ๊ะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วเนาะแต่ว่า reaction ของแอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้อง make sure ก่อนนะว่าเออเขาทำจริงหรือเปล่า บางทีก็อาจจะเป็นแบบแค่สะกิดเรียกเราหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่ามือของผู้โดยสารเนี่ยศีรษะนะมันจะอยู่ในระดับที่เวลาแอร์ยืนแล้วเนี่ยระดับก้นพอดี เขาก็อาจจะแบบสะกิดเรียกเราเพราะว่าเขาก็คงไม่เอื้อมมาแตะแขนนะครูฝ้ายโดนประจำคนญี่ปุ่นชอบแบบสะกิดเรียกที่ก้นเขาไม่ได้ลวนลามนะจริงๆแล้วเขาแค่แบบสะกิดตรงนั้นถนัดที่สุดแล้ว <laughs> ครูก็บอกเอ้ามันไม่balance เลยเอาอีกข้างนึงได้ไหมเอาไม่ใช่อันนี้แซวเล่นนะ anyway หนึ่งเราต้อง make sure ก่อนเนอะว่าเขาอะลวนลามจริงไหมอะเอ้ยถ้ามันเป็น accident ก็ accident แต่ once ถ้ามันเกิดการลวนลามเกิดขึ้นจริงปั๊บเราจะต้องreport และเราต้อง report ทีมแล้วว่าเอ้ยคนนี้มีพฤติกรรมที่แบบ suspicious behavior นะอยากจะให้ทุกคนแบบช่วยดูนิดนึงเพื่อหา evidence ว่าเขาทำจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงเนี่ยโปรโตคอลก็คือว่าเราจะต้อง report กับ manager หรือว่า purser เลยนะคะ เพื่อที่สมมุติว่าทำจริง purser เนี่ยเขาจะมาพูดเลยนะ พร้อมต่อหน้าเราด้วยว่าคุณผู้โดยสารคะคุณมีการกระทำที่ไม่สมควรนะคะ สืบเนื่องจากว่า 1 2 3 4 5 การที่ purser พูดประกาศออกมาดังๆเนี้ยก็เพื่อให้ผู้โดยสารท่านอื่นเนี่ยรับทราบด้วยเพื่อให้มี evidence มีหลักฐานเกิดขึ้นนะคะถ้ายังทำพฤติกรรมนี้อยู่เนี่ยก็จะเรียก police on arrival เลยนะคะ ก็คือว่าเราจะเรียกตำรวจขึ้นมาตอนที่land แล้วเลย คนคนนี้ก็จะโดนทำโทษหรือโดนจับไป เพราะว่าการที่purser มาพูดแบบนี้เพื่อหาหลักฐาน แล้วก็เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบว่าคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้จริง ๆ นะ ดังนั้นลูกเรือนะ เราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะว่าหยุดอย่าทำแบบนี้นะ หรืออะไรอย่างนี้เราพูดไม่ได้ เราทำได้เพียงแค่ว่า ตอนแรกเราอาจจะไกด์เขาก่อน เราอาจจะดูก่อนว่านี่คือการตั้งใจจริงหรือเปล่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจจริง ๆ เราก็ถึงค่อย report แต่ถ้าเกิดเขา accident ก็คือ accident ปล่อยผ่านไป หรือถ้าบาง flight นะ เรามีสจวตเนี่ย เราก็อาจจะแก้ปัญหาในการที่ให้สจวตเนี่ยสลับฝั่งมาดูแลแทนฝั่งนี้ดีไหม ก็เพื่อเป็นการที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ก่อน แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริง ๆ ใน flight นั้นมีแต่ผู้หญิง อย่างของสายการบินไทยสมายอย่างเงี้ย อย่างสายบินนกแอร์แบบเนี้ย อันนี้เราไม่สามารถที่จะหาสจวตอะเข้ามา replace ตรงนี้ได้เลย ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง report กับทาง purser นะ เพื่อให้มาพูดแบบนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่ถูกต้องในการแก้ปัญหานะคะ